สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำลูกแก้วกลางกันของผมเนี่ยเป็นสาย critical นะครับเราก็วางแผนไว้ว่าจะให้มันเป็นลูกกลางที่ใช้ได้ยาวๆนะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนสายไปสายไหนเราก็สามารถใช้ลูกกลางนี้นะครับเอ่อลูกกลางที่ผมจะทำก็จะเป็นโบเรอลสามเม็ด tier แปดนะครับแล้วก็คาสโตสามเม็ด tier แปดนะครับพอผสมกันแล้วเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์โบเรอล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาโต ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนาะข้อดีของการทำ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เนี่ยมันจะสามารถทำ หนึ่งร้อยสี่สิบ ทั้งสองยันได้นะครับก็คือเราจะได้ขยาย Element สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยาย melee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็เหมาะสำหรับสายธาตุระยะใกล้ส่วนเพื่อนๆจะไปเล่นสายอื่นก็จับคู่กันอีกทีหนึ่งแต่ของผมเอาเป็นสายธาตุตีใกล้นะครับเผื่อว่าเราจะไปเล่นน้ำแข็งตีใกล้ไฟตีใกล้สายฟ้าตีใกล้พวกนี้ก็จะใช้ลูกกลางอันนี้ได้เลยทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้ทุกอันเป็น cri กับ crit damage ทั้งหมดเลยนะครับเน้นเป็นสอง op เพื่อให้เวลาสุ่มเนี่ยอย่างไงก็ได้ cri กับ crit damage นะครับเพียงแค่ว่าอาจจะสุ่มได้ tier เจ็ดหรือ tier แปดเท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆมี tier แปดทั้งคู่ก็ดีครับเป็นยันที่ดีมากนะอีกอันหนึ่งที่ต้องพูดก็คือลูกกลาง tier แปดนะครับก็จะ drop จากดันกุญแจ Serpent นะครับสีฟ้าก็ drop นะแต่อาจจะยากหน่อยของ Nonnoi นี่ได้มาตอนเป็นดัน Serpent สีทองบวกฟิตลงไปประมาณสักเจ็ด map ก็อาจจะได้สักอันหนึ่งเห็นคนในกิวก็บอกโอกาสประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กะกะเอานะครับตัวลูกกลางมันก็จะมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับว่ามันจะดึงแถบสีแดงขึ้นมาเนี่ยก็คือมันจะดึงจากไวกอกับฮาร์โมนีเนาะไวกอเนี่ยมันบอกว่าดึงหนึ่งใน all option นะครับเออแล้วก็สัดส่วนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแถบหนึ่งนะก็เป็นดึงจากยันฮาร์โมนีที่เป็น prefix ก็คือ op หน้านะครับโดยสัดส่วนที่ดึงก็คือจะดึงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันมันก็มาดูยันไวกอของเรานะเขาบอกว่าดึงอันใดอันหนึ่งนะครับอาจจะเป็น cri หรือ crit damage เนาะลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรจะทำ op tier แปดทั้งคู่นะมันก็จะดึงหนึ่งร้อยหกหรือว่า สามสิบเก้าจุดเก้า ไปแต่มันจะหักเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปเป็น op แถบแดงของลูกกลางส่วนอีกอันนึงเขาบอกเป็น harmony นะครับเอาเฉพาะ prefix ก็คือส่วนบนด้านหน้า op หน้าครับเออก็ดึงไป crit rate อันนี้จะได้แน่ๆนะครับ crit rate หนึ่งร้อยหกเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือประมาณ crit เจ็ดสิบสองอะไรอย่างนี้นะ ดึงเฉพาะออฟหน้าเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเพื่อนๆควรจะทำออฟหน้าให้เป็น tier แปดสำหรับลูกกลางอันนี้ แต่ละลูกกลางมันก็มีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเวลาทำเนี่ยเปลี่ยนภาษาเกมเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าการแปลภาษาไทยเนี่ยมันมีความสับสนในแต่ละยันอยู่ พวกนี้เราสามารถดึงจากตลาดนะ ง่ายสุดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่หลักแบบหลักร้อยถึงหลักห้าร้อยเจ็ดร้อยรูบี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสวย หรือเพื่อนๆจะมาตีกับ เอ่อเจ้า charm tier rare change ก็ได้นะ ซึ่ง drop จากเอ่อรูปปั้น serpent ในเวลาลง map นะครับเอ่อ essence อันนี้เนี่ยมันจะสามารถสุ่มออฟยันได้ อาจจะกลายเป็น tier ห้า tier หก tier หก tier เจ็ด tier เจ็ด tier เจ็ดหรือ tier แปด tier แปดก็ได้ถ้าโชคดี นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่มนะ สมมุติเพื่อนๆได้ tier tier สี่ที่เป็น cri cri damage เนี่ย เราสามารถตีไปเรื่อยๆจนมันจะอัพเอ่อ tier ยันด้วย แล้วก็ตอนพอมาเป็นที่ tier แปดเนี่ยก็มาสุ่ม tier ของออฟอีกทีหนึ่งนะ แต่ตรงไส้ในตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราสุ่มแค่ตัวเลขด้านหน้าให้มันสูงๆไว้ ตรงนี้ก็เป็นวิธีที่ Nonnoi ทำมานะ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งแต่ก็การันตีไม่เสี่ยงนะ ทำทั้งทีก็ทำให้ดีไปเลยนะครับ อ้าว มาลุยกัน อ่าเราเลือกลูกกลางที่เป็นไวกอฮาร์โมนีนะครับ ตอนเลือกก็เลือกดีๆด้วยล่ะนะ <laughs> มันมันมีหลายอันนะครับ อ๋อลืม ต้องกดจากชิ้นโปรดก่อนนะครับ crit rate โบไลโอ harmony cri crit rate นะครับ cri crit rate โบไลโอนะครับคาสโต cri crit rate คาสโตไวก็ cri crit rate แล้วก็ Generosity cri crit rate อ่าโอเค ก็เมื่อเตรียมตัวมาดีแล้วก็ขอให้ได้เป็นออฟ tier แปด tier แปดทั้งคู่นะครับ ไป ชึบ โอ้ย tier เจ็ด tier เจ็ด เจ็บปวดหัวใจ <laughs> อ้าว ไม่เป็นไร แต่เห็นไหมว่าออฟเนี่ยมันจะเป็นแถบแดงจะเป็น crit rate ที่ดึงมานะครับ แล้วก็ crit damage อันนี้สุ่มได้เนาะเลือกจากหนึ่งในสองออฟของยัน แล้วก็ Nonnoi ได้เป็น cri กับ crit damage ที่เป็น tier เจ็ดนะครับ อ้าวก็เอาเป็นว่าใช้ได้ อืม เสียดายไม่มี tier แปดหลุดมาเนาะ ดวงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
A few moments later.
อ่ะ ตอนนี้ Nonnoi ทำได้เท่านี้นะโบเรอลเนี่ย เออขาดอีกสิบหกนะครับ ซึ่งต้องไปขึ้นตำนานโบเรอลนะ ถ้าขึ้นก็ได้ขยายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เนี่ย damage เราอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน ก็คือเพิ่มขึ้นมา สอง ล้านเนาะ ก็ถือว่าโอเค แล้วเดี๋ยวถ้าได้ขยายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะขึ้นมาอีกมากกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นการขึ้นลูกกลางของ Nonnoi ครับ ก็หา ยันทำกันต่ออีกนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวได้ damage เพิ่มเอง หวังว่าครั้งหน้านี่ damage น่าจะถึง สามสิบ ล้านนะครับ อ้าว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ